สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเด้อ FC ครูบาอาพี่น้องทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ครับเนาะอันนี้มารับส้มพี่น้องครับเนาะรับส้มลูกหลาน ก็เป็นพี่เป็นน้องก็ว่าไปครับเนาะอันนี้ก็มา ตั้งใจทำงานครับเนาะตั้งใจสู้ทำงานครับเนาะอยู่ที่นี่ละ อยู่ที่บ้านปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับเนาะนี่อยู่ที่นี่ อยู่ที่ดีอยู่สำนักงานเทศบาลปทุมวาปีครับเนาะ นี่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนี่ครับเนาะนี่เบิ่งครับ บริตัวครับพี่น้องเนาะไปครับไปกรีดยางต่อไปกรอกน้ำนกกดครับเนาะบ่ได้มากไม่หลาย วันนี้แดดร้อนๆครับพี่น้องเนาะ ต้องใจตั้งใจสู้ให้มันได้ครับเนาะอ่ะ สู้ๆไปฝากไปครับทุกๆ Facebook TikTok เป็นกำลังใจ ทุกๆด้วย ขอบคุณเด้อไปให้เรารับชมรับฟังกันพี่น้อง อยู่ไกล มีจังหวัดใดกับคอมเมนต์พี่น้องข้างล่าง ครับมาถึงแล้วพี่น้องเนาะมาถึงแล้วครับ เออ เนี่ยไปน้องถึงมาเนาะ ตอนแรกถึงแล้วตอนเจ้าของแล้ว ผมจะไปเตรียมพร้อมเมื่อเช้าต้อง นี่ใส่ว่ามีกี่อย่าง โอ้นี่ โอ้ผมตกใจเปียกหมดเลย น้องเอ้ย <laughs> ลืม นี่น้องเอ้ยลืมกี่อย่างนี่ ไม่ อย่างของไปพี่ เปิดคนไม่ทุกอย่างเลย มาแบบนั้นพี่น้องเอ้ยมันคล่อมกัน ยกกัน เราปอกกันปอกใส่ก่อน ปอกน้ำกดใส่ก่อนแป๊บนึง เป็นตัดงานตัดใหม่เลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ทำไรเนาะฝนเศร้าตกพี่น้องเอ้ย ฝนเศร้าตกก็ดีใจนะไม่รู้แต่ปีนี้ จะได้ถ่ายคลิปคือเขาดำหน้าครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยดำหน้าอ้าวเดี๋ยว ผมก็จะเที่ยวอีก วันเบิร์ดแล้ว ตัวเบิร์ดแล้ว ฝนตกเบิดมือสองมือ ตกเบิดมือสองมือไปจังนึงก็จะว่าตกหนีแล้วไปห้องไปกรอกน้ำเอาน้ำพี่น้อง ใส่ที่นี่ ไป ไปพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นผมบ่ ไปเห็นได้ <laughs> สองปีพี่น้องเลย นี่แหละ <laughs> บ่ได้เฮ็ดง่ายๆซุมื้อนี้เฮ็ดงานเบิ่งเอา ว่างานได้แต่กรีดยางแหน่จักให้ฝนมีดแหน่เนาะ แต่ละมื้อละเว็นเนาะ พุ่นน่ะน้ำนี่ยักษ์จุไก่พี่น้องเอ้ยไกลๆ มีบ่น้ำเบิ่งก่อนเนาะ ลมบนลมก็อยู่ดีละโอ้ยลมพัดแฮง โอ้โหเจ้าหญ้าอยู่หญ้าลายๆหญ้าเขียวๆ หญ้าบุรีนี่ โอ้ยลม มีน้ำบ่มีน้ำบ่ โอ้มีอยู่พี่น้อง พอได้บ่ ได้ น้องได้อยู่ได้อยู่ น้องโอ้ ทรงสิได้เนาะ สองทางพี่น้องเอ้ย นี่ละ นี่ละ ปลาเดียดฮ้อนพี่ <laughs> โอ้เดียดฮ้อนดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ละ อยู่ประตั้งใจ ไปเฮาไปกอกน้ำกอกท่ากอกนี่เฮาไปท่า สองทาง ครับเนาะ นี่ละค่อยเป็นค่อยไป กำลังใจสู้ไปเยี่ยมๆให้มีความสุข การเขาอาชีพเขามีเงินมีคำนี่ก็ไม่ได้มากมายหลายไป กอกน้ำพอ พี่น้อง เนาะ ไปใกล้นี่เนาะ น้ำ จับใส่ได้เนาะ อ่ะ อุ้ม อุ้มเลย นี่น้ำพริกมันก็ ผมยิก บางคนว่ามีป่าบ่มีอยู่ครับพี่น้องป่าบ่มีปานใด ป่าบ่มีบ่มีบ่รู้คือกัน มองนี่ล่ะเขาเอิ้น เอาคนก็บ่มาครับพี่น้องเอ้ยเขาย้าน อยากเสียงขึ้นก็เลยเสียงขึ้น บ้านก็เช่า ผมก็มีบ้านเช่าอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็รับชมติดตามผมได้เลย ให้เมตตาก็สงสารนิดหน่อยก็ส่งได้ ครับเนาะ ก็ได้ไว้มีหลายๆ ครับเนาะ เดี๋ยวเรา อะไรก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย มันไกลปะ ปึ๊บ โอ้ ไปต่อ สู้ๆ นี่ครับเนาะไก่ฟันนี่มันเสียบไก่เลย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ช่วยกัน เดี๋ยวผสมน้ำกรดกันพี่น้องเอ้ยวันนี้ ผสมน้ำกรดก่อน นี่พี่น้องเอ้ยนี่นะน้ำกรด เสียผาเหล็ก กดยางพาราพี่น้องเนาะ ห้ามจับ ท่าน ห้ามจับนี่ห้ามจับ กดยางพารา เข้มแข็ง 2.1 ไม่น้ำ อย่าต่อเตื้อง เหนือยางสวย ราคาเติม มิติยาง นี่เขาอ่านเห็นตรงนั้น ความติดลบความตามต้องการ นี่ ส่วนยางภูผาเหล็ก1 ลิตร 1 ลิตรน้ำต่อน้ำ อ้อม10ใน16 ลิตร ครับนี่ในน้ำประยานสมน้ำส้ม หนึ่งสวน ที่แล้ว4 จุดลบมิลลิตร แล้วคนนี้ให้เข้ากัน จากยางแผ่น หรือยาง สูเสียสกลนครเบอร์โทรติดต่อ 080 088 551 6120 1 สุ100 มิลลิตรชีวี นี่ น้องนี่ตาเสือนี่ มันเป็นตาเสีย ไม่เหมือน กดมือระวังกดมือนี่ ระวังให้น้องกดมือ ใส่สองอันแม่รถน้องใส่ขี้ข้าน บ่มีเงินซื้อน้ำกรดกันพี่น้องเนาะ เอานี่ละ <laughs> เดี๋ยวเห็นกับมาแล้วนี่ เห็นผมนี่ โอ้ยนี่มีดกับพอดี หนับเบิร์ดเห็นไหมน้องเห็นบ่ หนับเบิร์ดเริ่มออกมาไปพี่น้องเอ้ยเริ่ม2 3 4 มือแล้ว มันหามือ6 มือ6 วันเอาแล้ว นี่ผมมีด ดำจริงแล้ว ลืมว่ามันมีดใช่ว่าลืม ผมบริกรีดยางวันนี้เนาะ ตัดบุรีมืดมากเลย ไล่เลยคำนี้ บางคนก็ว่าโอ้ย ผมนี่ ผู้สาวผมที่แฟนเขาบ่มีกับ อยู่แบบธรรมชาติครับ อายุไปอยู่มา อายุบ่ได้ผมก็แล้วแต่คนมักแบบไหน อยู่แต่ว่าน้อย ค่าอยู่ค่ากินค่าอยาก ค่าน้ำค่าไฟ อยู่นี่ นี่ล่ะแต่ละคนจะมาคือกันภาระมันคือกัน อยู่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยใครมีภาระก็เฮ็ดไปบ่มีภาระก็มา ใครบ่มีครอบครัวก็ บ่ต้อง ฟังเขาเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานคือกันละผู้ใดเป็น บอกไว้ บ่ได้มีภาระก็เฮ็ดซอยเขาแหน่ เนาะ ภาระมันคือกันคนคือกัน เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นได้เสียสละเขา บางคนจะว่าหาเมียงามๆบ่เอาครับงามไปดอกเอาเพราะมัน แต่ละคนมือกัน ผมว่า ผู้ให้กับ บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ว่าคนสวยคนงามหรอกอยู่ที่ของเอง เนาะ ผมบ่ได้ว่าหยังเนาะ คือยิ่งว่าได้ว่าคน ต้องคิดเจ้าของก่อน ครับเนาะ เห็นบ่ ขึ้นมาแล้วบ่ กี่แดดเด้นี่ สิไปเว้นทาละอย่างขึ้นมานี่ จะยากยังไง ยากประชุม ยากประชุมครับพี่น้อง ประชุม เฮ็ดธุระคือกันล่ะทุกคน ครับ พยาบาล บางคนก็คงสิรักง่ายแล้ว ผู้ช่วยพยาบาล พยาบาลว่า เสียภาษีครับพี่น้อง เสียภาษีที่บ้าน นี่ละ ที่ภาษีนะ สวนยางนี่พี่น้อง เสียภาษี อยู่บ้านเพื่อนเสียภาษีกัน พออยู่ได้กิน โอ้ย ว่าไงพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เพื่อไปกรีดยางกันพี่น้องครับ เอาเวลากินกัน ตั้งใจ โอ้ย หักซ้ำ เจ็บแห้งกะหัก บ่ได้เก่งเลยพี่น้องเอ้ย ที่ทำอย่างนี้กินแล้ว ไปพี่น้องเอ้ย กรีดยางก่อน ไปรับชมกันพี่น้องเอ้ย คนอยากกรีดยางกันไป เอาต้นตะเวนพี่น้อง ไป พี่น้องครับ ครูบาอาจารย์ครับ นี่ผมนี่ครับ ของผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้าแถวครับเนาะ นี่ห้าแถว ครับเนาะ ห้าแถว นี่แหละห้าแถว ผมว่าได้คิดตัวครับ มี 10 แถว เบิ่งเอาครับนี่ นับเบิ่งเอาดูครับนี่พี่น้อง นี่นับไปแล้วนี่ นี่นับไปแล้วนี่ เบิ่งเอา นี่เบิ่งเอาครับ จะว่าชัดเจนนี่ ไกลๆ นี่ แถวนี้ มานี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เอานับเบิ่งเอา เบิ่ง คิดเอาครับ แม่นบ่ครับ เยี่ยมเลยนี่แถวหนึ่งอีก นี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้านี่ เป็น10ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เป็นเยี่ยมเยี่ยมบ่แม่นบ่ เห็นบ่บ่เสียผมเลยครับพี่น้องเห็นบ่ ลุงป่าบ่เสียผมเลย เห็นคนเดียวบริหลายหลายคนครับพี่น้อง บ่เสียบ่เสียเราเบิ่งเอาเห็นคนเดียวนะ ว่าได้กรีดให้เบิ่งบ่ได้กรีดให้เบิ่งเห็นพี่น้อง อ๋อ <laughs> ไปกรีดเบิ่งครับ ข้าวไป โอ้ มันเหมือนแท้ โอ้ย โอ้ย สวยแคบ นี่ เห็นแล้ว มึงเอา ว่าตัวสิลี นี่ คือว่าจะไม่เล่นกับว่ากีดโบดจำกินกับว่ากีดโบดว่ะ เห็นบ่มัน โหมันสะอาดกันไหนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วย คนละโคก็มี จะใช้กระบอกปลอดภัยคือเราแหละ เอาไป นี่ลองนี่มันออก ต้องระวังนะครับ ระวังเอาน้ำยาง ไกลพันนี้ไม่ได้สู้ เป็นไงครับพี่น้องเอ้ยไอ้ปันเนี่ย โอ้มันอยากจะของร้ายบ่ หลายสิโบ่ ผมบ่ ลองมาเบิ่ง นี่ฮะ เข้าใจไหมครับพี่น้องเข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยจังซี่ล่ะฟังเอาไว้ จังซี่ล่ะมันแม่นๆเยี่ยมเลย เมื่ออากาศน้ำนะไปเมื่ออากาศเลย อากาศมืดมากเลยเห็นบ่ เย็นไง เนี่ย แดดที่บ่ครึ้ม นี่ละมึงเอา มา มันเลย โอ้ข้างหลังเฮียอีก อีกก็ต้องระวังเนาะดูแลเผลอโคนมันนะพี่น้องเนาะ ที่เป็นโค้งเนี่ยครับ ตรวจสอบ นี่ โอ้ ล็อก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 โอ้โห โอ้อยู่ ล็อกโค้งกัน อย่างเป็นคนโค้งก็ต้องระวังเอา เอา วัดบักเม็ดใหญ่เลยคนมันอ่ะพี่น้องเอ้ยคนอ่ะ อ๋อจะถูก อย่าตกเด้อ <laughs> สิว่าทำอย่างมันอีกแรงอีก มึงพี่น้องเอ้ยมึงเหมือนบ้านเราอีกมา อ๋อจะถูก มันออกคักแท้ <laughs> มึงเนี่ยคนอ่ะ อู้ นี่แหละมึงเอาพี่น้องเอ้ย มันสิจังแท้พี่น้อง ปาจิโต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  ปาจิโตปาจิโตปาจิโต นี่ นี่ โอ้ย อย่างน้อย สั่นอย่างน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเปรียบมึงหรอก ถือแกนเบิดแล้ว <laughs> อย่างไม่เป็นอย่างไง <laughs> อย่างน้อย เอามาขายคนอื่น <laughs> นี่ ปึ๊บ นี่ ยังไงมันก็กรีดได้บ่เข้าเลิกปานนี้ โอ้ย เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาฝากกดแชร์กำลังใจนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝากไปนะพี่น้อง ฝากผมแน่ กำลังใจครับ <laughs> จบคลิปนี้ผมก็จะตั้งให้ดีก่อน ครับ <laughs> อ่ะ พี่น้องครับเนาะ รับ เอาจบคลิปนี้ขอให้ฝากกดแชร์ กดไลค์กำลังใจครับเนาะ กดแชร์ กดไลค์ กดสไลด์ TikTok Facebook YouTube ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆเลยเด้อ คนติดตามผม Facebook นี่ ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ ได้เงินหลายก็ได้เงินเลี้ยงครอบครัว สอง YouTube นี่ไผลำบาก ผมก็ช่วยเหลือใน YouTube คือกัน สาม ทุก TikTok นี่ ผมได้พอได้กินค่าข้าวค่าแรงครับเนาะ ข้าวแลงก็หาเงินมาเลี้ยงนี่ละ กินเจ้าของ บ่มีข้าวกินก็บ่มีกิน เติมเงินก็บ่ได้เติม พี่น้องเนาะ ค่าเน็ตค่าว่าเนาะ คลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ผู้ดักมืดมาแล้วคน เฮ้ย บ๊ายบาย สวัสดีครับ